มึงมักทางนี้ก็ไปทางเหล่ามึง เบิ่งพุ่นนะหน้าตา ยิ้มเบิดมือเบิ่งที่ล่ะได้อยู่หม่องอยู่ดีๆมีข้าวมีน้ำกินฟรีเฮ็ดโตเป็นภาระของทุกๆคนขนาดไอ้มอเตอร์เวย์เขายังว่ามึงกินเหล้าเบิดมืออ้าวเก็บกระเป๋าโอกาสคนผมให้ครั้งเดียวและก็ให้ด้วยจะชั่วจะเลวจะมาแบบไหนออกจากคุกมาหรือจะ มีคดีติดตัวมาหรืออะไรมาผมให้โอกาสหมดเพื่อจะให้กลับไปตัวสู่สังคมที่ดีแต่ในกรณีนี้ แบบนี้คือบ่ได้เรื่องแดกจนลูกเมียกับทีมป้า นี่แหละคือเมาแต่กินเหล้าบ่มีความรับผิดชอบเข้าใจเนาะ ไอ้โอกาสมึงแล้วมึงเคยได้รับโอกาสจากกูแล้วนะแต่มึงรักษาโอกาสไว้บ่ได้ต่อจากนี้ไปขันมึงได้รับโอกาสจากคนใหม่ ให้มึงปรับปรุงโต แล้วมึงสิเขาสิเอ็นดูมึงเขาสิฮักแพงมึงถ้ามึงเฮ็ดโตแบบนี้อยู่ ไปอยู่ไสในแผ่นดินนี่ก็บ่มีใครเอามึงมึงจำคำบอกกูไว้โลด ครั้งหนึ่งกูเคยรับมึงไว้มึงมาแบบเมาปิ่นเลยกูยังรับมึงไว้ นะแต่มึงมาสภาพนี้ กูยังให้ที่นอนมึงกูนึกว่ามึงสิมาหูจักคว่ำมึงก็เมาเบิดมือมันสมควรต้องกูไล่หนีนี่กูไล่หนีเลยนี่ นะกูไล่หนีเด้อกูคนตรงๆนะ กูคนตรงๆกูไล่หนีนะ เพราะมึงสิได้ฮู้ไว้ว่าคันมึงไปอยู่แบบนี้ไปอยู่บ้านไผก็ตามสร้างเขาสิไล่มึงหนี แต่คันมึงบ่อยากให้ถึงเขาไล่มึงหนีไปอยู่หม่องใดมึงต้องปรับปรุงตัวนะมาไม่เมื่อวานเป็น
อะไรครับ
มึงมันมาเมื่อบักมันมาเมื่อคืนเป็นไง
โอ้เมาครับเมา
เมาเบิดมือ
เมาเบิดมือครับ
มอเตอร์เวย์
โอ้อยู่บ่ได้แล้วครับแบบนี้
คือ
อะไรกันนะ
ครับซอยงานบ่ได้เลยครับซอยงานบ่ได้เลย
คนค่ายจอนนี่
บ่ได้เวียกกันยังเลย
บ่ได้เวียเลยครับแล้วแต่ลูกพี่ตัดสินเลยครับเด้อ
แล้วจะอายเลยเนาะ
แล้วแต่ลูกพี่ครับ
จอนนี่
ตายิ้ม เป็กเราบนมือ ไปเก็บกระเป๋า บ่ต้องอยู่บ่ให้อยู่ ไปเก็บเสื้อผ้า ให้อยู่คืนเดียวล่ะมือ นะโอกาสมีเท่านี้กูให้โอกาสคนแค่ครั้งเดียว นะเมื่อคืนที่กูให้นอนก็ย้อนว่ามันค่ำมันเด็กมันดื่นนั่นแหละคือน้ำใจที่กูให้ นะมึงมักทางนี้ก็ไปทางเหล่ามึง เบิ่งพุ่นนะหน้าตา ยิ้มเบิดมือเบิ่งที่ล่ะได้อยู่หม่องอยู่ดีๆมีข้าวมีน้ำกินฟรีเฮ็ดโตเป็นภาระของทุกๆคนขนาดไอ้มอเตอร์เวย์เขายังว่ามึงกินเหล้าเบิดมืออ้าวเก็บกระเป๋า ไปเดี๋ยวกูให้คนไปส่ง กระเป๋ามึงยังไงมันเสื้อผ้ามึงวะนี่
บ่ครับ
อันนี้มันของมึงเนาะ
อันนี้ของผม
เว้ากันลิ้นพันกันอันนี้ของมึงอยู่นี่
อันนี้ของผมครับ
เก็บไปเบิด เก็บที่หลังที่กูเก็บซอยแม่นอยู่นี่ ไปมันสิคำ เดี๋ยวไปส่งขึ้นรถโดยสาร ไปตามเส้นทางศิลปินเส้นทางสายจวดมึง กินเหล้ามาสั่งประโยชน์ยังเลยสมพ่อไปอยู่หม่องใดเขาก็ไล่หนี เป็นรอบพ่อก็อยู่บ่ได้พ่อสองมือดอกมึงส่งเอาเงิน ไปเดี๋ยวกูส่งค่ารถ น้ำใจกูเดี๋ยวกูส่งค่ารถ เอาแม่กระเป๋ามึงบ่
ผมครับเดี๋ยวเอาไปเอง
บ่คือนะครับผมบ่ให้โอกาสครับโอกาสคนผมให้เทื่อเดียวนะครับเนาะที่ให้โอกาสเมื่อคืนก็คือเพียงว่าน้ำใจผมมาคำได้มืดๆมาเมื่อคืน6 ทุ่ม นะครับตอนนี้ก็จะยังมีรถมีลาอยู่ แต่เดี๋ยวไปส่งขึ้นรถโดยสาร เมาบ่รู้เรื่องเมาตั้งแต่คืนนึกว่ามื้อเช้ามา สีจักเฮ็ดเวียกจักโน่นนี่นั่นเพื่อแลกข้าวแลกน้ำกับอ้ายซ้ายที่เขาเห็นงานอยู่นี่ปรากฏว่าเขาโทรมาบอกว่าลูกพี่บ่คือเลยกินเหล้าเบิดมื้อว่าซั่น เอาเก็บใส่กระเป๋ามันสิเฮีย ไป เพื่อไปทางไหนก็ไป อย่าไปสร้างปัญหาสังคมเด้อเข้าใจบ่ ขันมักเราก็ไปหากินเหล้าไปกินเหล้าอย่างเดียวเลยมึง ขันบ่สร้างประโยชน์หยัง อย่าไปสร้างปัญหาให้ไผ เอาเก็บเอา
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมปิดคลิปกันหมดคลิป
ขวดเหล้ามึงใช่ป่ะ
บ่มีครับ
เบิดแล้วแม่นบ่ เบิดแล้วแม่นบ่
บ่ไปซื้อไหมครับ
ฮะ
บ่ทันไปซื้อ
เดี๋ยวไปซื้อไม้เนาะไปฮอดตลาดไปซื้อไม้ กิน
โหเลนครับผม
กินได้หลายกินได้หลาย <laughs> ม่วนเป็นม่วนเป็น นี่แหละครับ คนเฮาที่ว่า กินเหล้า เราว่ามันบ่เป็นว่าคนกินเราสิเป็นแนวนี้นะครับผมก็กินเหล้าเนี่ยผมนี่ดื่มมากเลยนะแต่ถ้ากินแล้วมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อสังคมต่อผู้อื่นนะครับ จะไม่เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามีความรับผิดชอบจะไม่เป็นภาระของผู้อื่นกรณีนี้นะครับก็คือกินเหล้าแบบบ่มีความรับผิดชอบยัง ด้วยความพอไม่มีความรับผิดชอบมันก็เลยทำให้เป็นจังซี่ครับก็คือบ่รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานบ่รับผิดชอบต่อตนเองกูอยากกินก็กินเบียร์กูบ่จักเฮ็ดจักสร้างเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ทุกที่ทุกหลายๆที่หลายๆหลาย สังคมนะครับเนาะคนประเภทนี้ เคยได้รับโอกาสจากผมผมให้งานให้อาชีพให้รายได้ให้เงินเดือน เคยอยู่นี่แล้วเอาไปอยู่ร้านจอนนี่แซบเมื่อคืนโผล่มาตอนเที่ยงคืนก็ด้วยว่าเป็นลูกน้องเก่าลูกน้องเก่าก็เลยให้โอกาสให้ที่นอนนะครับให้ที่กินข้าวให้มอบหมายมอเตอร์เวย์ดูแล มอเตอร์เวย์รายงานมาว่าไม่ได้เรื่องเลยกินเหล้าทั้งวัน เมาทั้งวันเลย เอา ไป เดินทาง เอาตามนี้แหละครับพี่น้องครับก็คือว่าหลายๆคนว่าผมให้โอกาสคนผมเป็นคนให้โอกาสคนแต่โอกาสคนผมให้แค่ครั้งเดียว ปรับปรุงตัวดีผมให้ยาวๆถ้าไม่ได้เรื่องก็หนีไปแต่กลับมาขอโอกาสใหม่ผมไม่ให้ครับไม่ให้ ผมไม่ให้โอกาส โอกาสคนผมให้ครั้งเดียวและก็ให้ด้วยจะชั่วจะเลวจะมาแบบไหนออกจากคุกมาหรือจะ มีคดีติดตัวมาหรืออะไรมาผมให้โอกาสหมดเพื่อจะให้กลับไปตัวสู่สังคมที่ดีแต่ในกรณีนี้ แบบนี้คือบ่ได้เรื่องนะครับบ่ให้โอกาสนะครับให้หนี ไปถือกระเป๋ามา นับหนึ่งหัวทาลูกถือกระเป๋า อย่าลีลา บางทีบางส่งบ่มีพิษมีภัยต่อสังคมหรอกครับแต่สิ่งที่พิษภัยแต่เจ้าของก็คือกินเหล้ากับเละเทะนะครับเบิดสภาพ มา จ้างมาไปโชคดี เดี๋ยวให้ตังค่ารถเด้อ เดินทาง เดี๋ยวให้คนไปส่งอยู่บขส.บ้านอ้ายนะ ขันมึงกลับโตได้มึงก็กลับโตเด้อออฟเด้อเพื่อมึงได้งานใหม่ดีๆวันนี้ ชีวิตมึงแดกเราหลายโพดแดกจนไม่รู้เรื่องเข้าใจปะ วันนี้ แดกจนลูกเมียกับทีมป้า นี่แหละคือเมาแต่กินเหล้าบ่มีความรับผิดชอบเข้าใจเนาะ ไอ้โอกาสมึงแล้วมึงเคยได้รับโอกาสจากกูแล้วนะแต่มึงรักษาโอกาสบ่ไว้บ่ได้ต่อจากนี้ไปขันมึงได้รับโอกาสจากคนใหม่ ให้มึงปรับปรุงโต แล้วมึงสิเขาสิเอ็นดูมึงเขาสิฮักแพงมึงถ้ามึงเฮ็ดโตแบบนี้อยู่ ไปอยู่ไสในแผ่นดินนี่ก็บ่มีไผเอามึงมึงจำคำบอกกูไว้โลด มาครั้งหนึ่งกูเคยรับมึงไว้มึงมาแบบเมาปิ่นเลยกูยังรับมึงไว้ นะแต่มึงมาสภาพนี้ กูยังให้ที่นอนมึงกูนึกว่ามึงสิมาหูจักคว่ำมึงก็เมาเบิดมือมันสมควรต้องกูไล่หนีนี่กูไล่หนีเลยนี่ นะกูไล่หนีเด้อกูคนตรงๆนะ กูคนตรงๆกูไล่หนี นะ เพราะมึงสิได้หูไว้ว่าคันมึงไปอยู่แบบนี้ไปอยู่บ้านไทยก็ตามจางเขาสิไล่มึงหนี แต่คันมึงบ่อยากให้ถึงเขาไล่มึงหนีไปอยู่หม่องใดมึงต้องปรับปรุงตัวนะ ไป เดี๋ยวไปดังถ่ากูอยู่ ข้างหน้านะเดี๋ยวกูประชุมงานทีมงานกูเดี๋ยวกูจะไปส่ง อ่ะ ไล่มันหนีครับนี่แหละครับคือจะได้มันหูโตให้มันสำนึกว่าขันมันมีพฤติกรรมแบบนี้ไปอยู่ไสกะมันสิถือไล่หนี มันจะได้คิดได้นะครับว่าขันมันจะมีที่อยู่ที่งานทำดีๆมันควรปรับปรุงโตตามนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับนะฝากไปถึงน้องๆหลายๆคนที่มีพฤติกรรมลักษณะนี้ปรับปรุงได้ปรับปรุงตัวเด้อสังคมทุกล้วนให้โอกาสอยู่ตลอดเวลาไอ้เจ้านี่ก็ให้โอกาสคนนะบางทีผมให้โอกาสเด้เคยมาอยู่นะแต่ผมให้แค่ครั้งเดียวกลับมาเมื่อนี้ผมกลับมาจากภารกิจผมเข้าใจว่าเธอจะ มีความน่ารักเกิดขึ้นโอ้โหนักกว่าเก่าเมาเบิดมืออย่างที่พี่น้องเห็นนะครับตาเยื่อมเบารู้เรื่องนะครับ ก็ควรที่จะต้อง ให้ออกไปจากตรงหน้าครับขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ กุศลที่ผมสั่งกับคนมาให้ที่กินที่นอนคนขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวผมส่งค่ารถมัน ก็ให้มันกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยให้มันออกจากทงหน้าของผมไปลาไปก่อนครับสวัสดีครับ